ก็เดี๋ยววันนี้เอาเพลงพื้นบ้านมาคุยกันดีกว่านะครับสุดยอดครูเพลงพื้นบ้านของเราครูสแตมและครูมหาครับ
สแตมและมหาสุดยอดปรมาจารย์ครูเพลงพื้นบ้านสแตมนายสตานันท์ครุฑพิเชษ เป็นหัวหน้าผู้ภาคเจรจาโขนมีประสบการณ์ภาคโขนเฉลิมกรุงมานานนับ10 ปี มหาว่าที่ร้อยตรีอัยเรศงามแชล่มปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนอยู่คณะศิลปกรรมรามคำแหงและเป็นหัวหน้าคณะสวดคฤหัสถ์คณะมหาเทพบันเทิงศิลป์
หินเลเล เอาหินเลเล
เอาหินละเลเล เอาหินละเลเล
วันภาษาไทยเราก็ขอใช้กลอนเล
เอาว่าเอาหินละเลเล หินละเลเลเอาหินละเลเล หินละเลเล
เชิญร้องเชิญรำละกันด้วยความฮาเฮ หินเลเล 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 หินเลเล
ใครไม่รำมากับเราจะแช่งให้เขาว่าโดนเท
หินละเลเล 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 หินละเลเล
เชิญกรรมการน่ารักเชิญกรรมการผู้น่ารักพี่รงพี่ตั๊กและพี่เอ หินละเลเล หินละเลเล เอาหินละเลเลเอาหินละเลเล
เมื่อเล็กผมเป็นเด็กชายโตเป็นผู้ใหญ่ผมกลายเป็นเกย์
เอาหินละเลเล หินละเลเล เอาหินละเลเล
ไม่ใช่ผมชื่อเอชัยยาโตขึ้นมาผมเป็นลิเก
เอาหินละเลเล เอาหินละเลเล เอาหินละเลเลโยนโยนหินละเลเล
สามีฉันชอบบอกรักสามีฉันชอบบอกรักฉันก็พยักอุ๊ยโอเค
เอาหินละเลเล หินละเลเลเอาหินละเลเล หินละเลเล
โดนบอกรักไป7 ทีโดนบอกรักไป7 ทีเมื่อคืนนี้เราโดนโซเซ
หินละเลเลเอาหินละเลเล เอาหินละเลเล
ไปถึงแล้วพระโพธารามไปถึงแล้วโพธารามไปเจอคนงามกลายเป็นเกย์
เอาหินละเล เล เอาหินละเลเล
อยากกินละหมูหัน อยากกินละหมูหันแต่ครัวออกมาเป็นหมาได้เฮ
เอาหินเลหมูเป็นหมาเลยเว้ยเอาหินเลเลเอาหินเลเล
จ๊ะจ๋านามสกุลฮิอาจ๊ะจ๋านามสกุลฮิอาฮิอาแปลว่าฮาเฮ
เอา เลเลเอาหินเลเลเอาหินเลเล เอาหินเลเล
ปกติอากินเนื้อสัตว์ ปกติอากินเนื้อสัตว์แต่เดี๋ยวนี้นะอากินเจ
เอาหินเลเลเอาหินเลเลเอ้ยหินละเลเล เอาหินละเล
ตื่นเช้าจะไปไหนจ๊ะ ตื่นเช้าจะไปไหนจ๊ะอ้อรู้แล้วนะจะไป Masterkey
เดี๋ยว Masterkey รายการอะไรวะ
เขายังร้องไม่จบเลย
ไม่รู้จะไปไงไป Masterkey เลย
ฮะ KEY คีไง
อ๋อ
ไม่จบ K K ครับผม
เอายังไงวันนี้มากันยังไงเนี่ยอะไรยังไง
วันนี้เขาหอมปากของก่อนนี่เป็นเพลงพื้นบ้านอันหนึ่ง
ครับ
เพลงฮินเลเลครับ
ฮินเลเล
ครับผมสมัยก่อนก็จะเล่นในช่วงตรุษสงกรานต์อะไรพวกเนี้ย ก็ร้องเล่นกัน
เพราะดีนะครับ
ครับผมอาจจะไม่เคยได้ยินกันไหม
โอ้ยเพราะดีเนาะเพลงนี้สนุกดีอะ
ครับ
ดีมันเป็นเพลงสั้นๆเล่นกันแต่ว่ามันเป็นเอกลักษณ์คือลงท้ายด้วยกรเลหมดเลย
กรเลหมดเลย
ไม่ว่าจะอะไรก็คือร้องกันลงสระเอหมดไม่มีลงกรอื่นอ่ะช่วงนี้ก็ใกล้ๆวันภาษาไทย เขามีจุดประสงค์เพื่อจะให้เราเนี่ย รู้จักความสำคัญของภาษาซึ่งเป็นภาษาประจำชาติของเราภาษาไทยที่เราใช้กันอยู่เนี่ยให้รักษาให้คงอยู่สืบต่อไป
ให้คงอยู่และใช้ให้ถูกต้องด้วย
ใช่ มีอยู่ครั้งหนึ่งมีผู้ชมเขาโทรมาที่บริษัท
เลยเขาว่าไง
เขาบอกว่าอยากฟังสวดโอเอวิหารรายบ้าง
โอ้ อธิบายเขาฟังโอเอวิหารราย
สมัยก่อนเลยสมัยประมาณรัชกาลที่3ก็พระองค์เปิดโรงเรียนอยู่ในเขตวังแล้วก็ให้เด็กเนี่ยเข้ามาลองสวดกันดูลองสวดกันรอบศาลาลายรอบพระอุโบสถวัดพระแก้ว ทีนี้ก็เลยเรียกกันว่าโอเอวิหารราย
มีโชว์ให้เขาฟังไหม ทำนองเป็นไงของเก่าอ่ะของเก่าเอาพระชัยสุริยาเลยนะ
ฮะ
โอ้โหสมุดเก่าจริงว่าดำปืดมาเลย
เก่าเลยเอาจริงๆนี่เขาจะต้องนั่งสวดกันเรียงกัน
อันนี้สาธิตเดี๋ยวของจริงเราค่อยนั่งให้ดูไง ว่านะ
สาธุสะละ
เออเออจะเออเอยขอไหวเออเอยพระเออเอยสีไตรเออเอยสะเอยระนาเออเออเออเอย
พ่อแม่
ละเออเออเอยแลเออเอยครูบาเออเอยเทเออเอยวะดาเออเอย
ใน
เอยราศีเออเออ
เนี่ยเขาก็จะสวดกันยาวแบบนี้
ทำนองนี้
ยากเนาะ
มีหลายทำนอง
อันนี้ทำนองยานี11
มีหลายทำนอง
เก่งจังเลยยากเนาะ
แล้วถ้าวันนี้จะมาร้องเพลงจะเอาหัวข้ออะไรมาร้องกันดี
จะพูดถึงเรื่องของศัพท์วัยรุ่นของไทยแล้วกัน ก่อนที่จะสวดโอเอวิหารลัยเรื่องศัพท์วัยรุ่นเนี่ยอยากจะถามทีมดาวกับกรรมการก่อนอยากจะรู้ว่าศัพท์วัยรุ่นสมัยนู้นอ่ะ สมัยที่เป็นวัยรุ่น
บ้าง
แต่ละคนเนี่ยมีศัพท์วัยรุ่นอะไรที่เคยพูดเคยได้ยินมาบ้าง
เอาเดี๋ยวนะ
ไม่โอ้ย ไม่แน่ไม่แช่แป้งหรอกเว้ย
ไม่แช่แป้ง
อุ้ยมันจ้าบว่ะ
จ้าบเหรอเฮ้ยจ้าบนี่มันก็ไม่นานนี่นะเอาเก่ากว่านั้นไม่ดีไหมเหรอ
เก่ากว่านั้นน่าจะคำว่ามะไหมฮะ
มะ
โอ้โหแม่พูดอยู่มะว่ะ
มันมาจากมะกันแต่งตัวโคตรอเมริกันเลยสมัยนั้นมะกันมาก
เด็ก hard เว้ยเอ้ยเด็ก hard
ไม่เข้าใจ
เด็ก hard คือแบบ
โอ้ย
สมัยใหม่อ่ะ
พูดไปก็ไลฟ์บอย
โอ้ยนี่เก่า
ถ้าพูดไปให้ไลฟ์บอมจะตามมาด้วยให้ตายเธอโรบินนี่
พูดไปก็ไลฟ์บอยไม่พูดเลยก็ออยแฟซ่า
นี่
คุณพ่อมีป่ะ
มี
อะไร
โอ้โหดังสมัยรุ่นพ่อ
อะไร
เลสแมนเตน
เอางี้ดีกว่าเอาไงได้ยินกันมาก็น่าจะพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราเริ่มสวดโอ
ให้ฟังเลยเป็นศัพท์วัยรุ่นเนี่ยเหรอ
ใช่ วันนี้
ขอเอิงเอยเมามอยเอิงเอยกันเอิงเอยสักหน่อยเอยจะเอยบองตรงเอย
อือหือวัยรุ่นจริงๆ บองตรง แต่เสียดายเวลาหมดซะก่อน พรุ่งนี้กลับมาฟังกันต่อกับการสวดโอเอวิหารราย ในเรื่องศัพท์วัยรุ่นห้ามพลาดนะครับ
ทุกคนลองทายคำคำนี้แปลว่าอะไร
เอกเน
กค่ะ
ใช่ไหมลูกเอกเนกคือนอนเล่นนะนอนสบายนอนท่าอะไรก็ได้เอกเนก
ไม่ใช่ค่ะ
อะไร
เอกเนกแปลว่านอนแล้วเอา ข้อศอกเนี่ยเท้าข้างหนึ่งค่ะเอาแขนเนี่ยเท้าใช่ค่ะ
เอกเนก
ลองให้พี่สแตมทำให้ดูไหม
แบบพระสายญาติ
นอน
ใช่คล้ายๆกัน
นอน
เอกเนก
เอาข้อศอกไปเท้าข้างหนึ่ง